วิธีการใช้ฮอร์โมนโฟทและอะมิโนโกสำหรับหนาข้าวเริ่มต้นโดยการใช้ฮอร์โมนโฟทประมาณ5-10ช้อนต่อน้ำประมาณ100-200ลิตรแชร่มเมล็ดพันุข้าวใช้เวลาประมาณ8-12ชั่วโมงจากนั้นบ่มทิ้งไว้อีกประมาณ16-20ชั่วโมงนำมเมล็ดพันุข้าวมาหวานได้เลยครับ การแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยฮอร์โมนโฟจะช่วยทำให้เมล็ดพันธุ์ข้าวแตกรากไวรากอวบอ้วนแข็งแรงตั้งต้นไวโตเร็วทนต่อฤทธิ์ยาคุมเลนและยาฆ่าหญ้าได้มากขึ้นการฉีดพ่นยากำจัดวัชพืชหรือยาฆ่าหญ้ายาคุมแห้งนำฮอร์โมนโฟทีรวมผสม1ช้อนต่อน้ำา20ลิตร ช่วงต้นข้าวที่มีอายุประมาณ7-10วันหลังวานจะช่วยทำให้ต้นข้าวใบไม่แดงใบไม่เหลืองไม่นอกยาไม่อานยาต้นข้าวจะขึ้นน้ำได้ไวโตวเร็วลดผลกระทบจากการฉีดยาฆ่าหญ้าหรือยาคุมแหง้งได้ดีมากฉีดพ่นบำรุงนาข้าวครั้งที่หนึ่งต้นข้าวมีอายุ20-25วันใช้ฮอร์โมนโฟที หช้อนต่อน้ำยี่ลิตรฉีดพ่นให้ทั่วทางใบในช่วงเวลาเช้าหากเกิดสภาพแล้งขาดน้ำหรือสภาพอากาศหนาวให้ใช้อะมิโนโก50ซีซีต่อน้ำา20ลิตรผสมร่วมกับโฟทีหช้อนได้เลยนะครับอะมิโนโกจะช่วยทำให้ต้นข้าวทนต่อสภาพแล้งได้มากขึ้นและยังช่วยทำให้ต้นข้าว ทนต่อสภาพอากาศหนาวเย็นได้ดีอีกด้วยฉีดพ่นนาข้าวครั้งที่2ระยะแตกกอเล่งโตต้นข้าวมีอายุประมาณ40-45วันใช้ฮอร์โมนโฟทีช้อนต่อน้ำา20ลิตรเสริมด้วยอะมิโนโก50ซีซีก็จะช่วยทำให้ต้นข้าวแตกกอไวลากกินปุ๋ยเก่ง ใบเขียวตั้งแข็งแรงดีฉีดพ่นนาข้าวครั้งที่3ระยะข้าวเริ่มแต่งตัวหรือเริ่มรับท้องต้นข้าวมีอายุประมาณ55วันถึง60วันใช้ฮอร์โมนโฟทีสอช้อนต่อน้ำา20ลิตรจะเพิ่มการสะสมแป้งให้กับต้นข้าวได้มากขึ้นเว้นระยะการฉีดพ่น ในช่วงที่ข้าวออกดอกหรือออกเกสรฉีดพ่นนาข้าวครั้งที่4ระยะข้าวสลัดเกสรหรือลวงก้มใช้ฮอร์โมนโฟที่งช้อนต่อน้ำา20ลิตรก็จะช่วยทำให้เมล็ดข้าวมีน้ำหนักที่มากขึ้นเกษตรกร,กรตัดสินใจใช้ฮอร์โมนโฟที T, และอะมิโนโกสำหรับนาข้าวช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมดีจริงๆ